ในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณแม่จะ ทำความเข้าใจ นะคะเพื่อให้เรารู้สึกได้ว่า เราได้ระลึกถึง พระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรคุณแม่อาจจะสรุปสั้นๆนะคะ อ้าวคราวนี้คุณแม่ถามเห็นดอกบัวนี่ไหมลูก ยกนิ้วให้เลยใช่ไหมอ๋อ อันนี้ดอกบัวจริงๆที่บาน คนที่ดูบัวให้ในเสถียรธรรมสถานวันนี้คงตั้งใจ ที่จะให้พวกเราได้เห็น ดอกบัวที่บานอยู่ใกล้พระองค์นะคะ นี่ก็เป็นดอกบัวที่เกิดขึ้นจริงๆจากอาสาสมัครหัวใจโพธิสัตว์ของเรา เมื่อกี้คุณแม่มาคุณแม่ก็สะดุดใจว่าโอ้ดอกบัวนี่ใหญ่ใหญ่มากนะคะใหญ่มากเลย เราเรียนรู้บัวเนี่ยด้วยอะไร ด้วยอะไร ถ้าตา ก็เอาไว้ดู มือก็สัมผัส ถ้าเอาจมูกดมกลิ่นดูนะ ก็ได้กลิ่นถ้าถูกใจ ก็เรียกว่าหอม ไม่ถูกใจ ก็เรียกว่าเหม็น ถ้าตามองดูถูกใจก็เรียกว่าสวยไม่ถูกใจก็เรียกว่า ไม่สวยเห็นไหมคะเรากำลังเรียนรู้แต่ทั้งหมดมันเรียนรู้แล้วกลับไปที่ไหนลูก ตาดู จมูกดมกลิ่นกลับไปรู้สึกที่ ที่ใจค่ะ กลับไปรู้สึกที่ใจ ใจเป็นตัวตัดสิน ว่าชอบหรือไม่ชอบ ถามว่าที่มันชอบหรือไม่ชอบมันก็มีอะไรบางอย่างที่ฝังอยู่ในสมองของเราด้วยนะ สมองเป็นกายนะลูก วันนี้เราแทบจะยังไม่ได้คุยธรรมะกันเลยแต่ว่าทุกทุกเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นธรรมะทั้งสิ้น คุณแม่อยากให้ทุกคนลองสังเกตดูว่า เวลาที่เราใช้สมองคิด แล้วมารู้สึกที่ใจ งานของใจเนี่ย มันจะมี ลักษณะ ใจไม่มีเชฟไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะหมายถึงเรื่องจิตนะคะ แต่มันมีความรู้สึก มันมีความจำได้หมายรู้ มันรับรู้ อาการของจิตที่มันมีการ ปรุงแต่ง มันทำให้เราเนี่ยตัดสินอะไรกับโลกเนี้ย ตามอคติและความเชื่อมากมายหรอก และอารมณ์และความรู้สึก ของคนจำนวนมากเนี่ย ที่เราต้องเกื้อกูลก็คือ ถ้าเราเป็นมนุษย์ที่แท้เนี่ย เราจะมั่นใจ ด้วยเจตนาอันสุจริตของเรา ให้ตั้งใจเจตนาเป็นทั้งหมดของกรรม ให้ตั้งใจสำรวมระวังใจของเรา ถึงแม้ว่าคนจะสรรเสริญหรือนินทา ให้สรรเสริญแล้วเราไม่จริงมันก็ไม่จริง ให้นินทาถ้าเราไม่จริงมันก็ไม่จริง ฉะนั้นคนที่จะผ่าน โลกธรรมแปดซึ่งมันมี ทั้งได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ มีสรรเสริญนินทามีสุขมีทุกข์เนี่ยมันต้องเดินทางอยู่บนมรรคแปด ซึ่งวันนี้พระองค์รับสั่งกับท่านอัญญาโกณฑัญญะว่าทางสองทางทั้งชอบทั้งชังไม่ใช่ เป็นหนทาง แต่อริยมรรคมีองค์แปดที่มีสัมมาทิฏฐิเป็นดังสารถี เป็นดังสารถีเลย พระองค์คือผู้ชี้ทาง อริยมรรคมีองค์แปดคือหนทางเป้าหมายคือนิพพาน พระอรหันต์ทั้งหลายเป็นเพื่อนผู้ร่วมเดินทาง อยู่ว่าเราจะสลัดเหยื่อล่อแล้วก้าวเดินหรือไม่ เราจึงต้องมีมรรคจิตมรรคภาวนา มรรคไม่ได้เดินด้วยเท้าแต่เดินด้วยจิต มีมรรคจิตมรรคภาวนา ทั้งผู้ที่บวชเก่าบวชใหม่ก็ต้องทบทวนว่าในพรรษาเนี้ย เราจะมีมรรคภาวนามากขึ้น พรุ่งนี้สำหรับผู้ที่มาปฏิบัติ คุณแม่จะลองยกคำสอนจากพระโอษฐ์ ที่บอกว่า ถ้าอวิชชามีทุกข์ก็มี ถ้าอวิชชาไม่มีทุกข์จะมีได้อย่างไร ถ้าอวิชชาเป็นเหตุเป็นปัจจัยเมื่อไหร่ทุกข์มีแน่นอน แล้วมนุษย์จะพ้นทุกข์ได้ก็ต้องถอนอวิชชา จะเป็นดอกบัวบานหรือจะเป็นดอกบัวที่อยู่ ที่โคนตม แล้วลังแต่เป็นเหยื่อของเต่าปลาก็อยู่ที่เรา รู้ทางหรือไม่รู้ทาง